สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมา ตามล่าตัวละครใหม่นะครับ ใน Gacha เรทคูณ2นี้ ผมก็หมายตาไว้ เป็นตัวใหม่นะครับ ตัวไหนก็ได้ครับ 2 ตัว 3 ตัวก็ว่าไป จะไอเซนคู่กับอิจิโกะ ก็ได้ครับ หรือว่าจะไอเซนคู่กับ บารากันก็โอเค หรือว่าจะบารากันคู่กับ อิจิโกะก็ โอเคเหมือนกันครับ ขอให้เป็นตัวใหม่ 3 ตัวนี้นะครับ ตัว อื่นๆผมไม่ค่อย สนใจเท่าไหร่ครับ ถ้าเกิดไม่ได้ 3 ตัวนี้นะครับ ผมขอ 2 ตัวก็ได้ครับ ผมจะ ย้ายไปเล่นเซิร์ฟ global นะครับ ผมพูด เด็ดขาดเลยครับคำนี้ ถ้าเกิดผมไม่ได้ผมจะย้ายเซิร์ฟเล่นเลยครับ เพราะว่า ID ที่แล้วผมก็หมดไป 5,000 เพชรนะครับ ไม่ได้อะไรเลยครับ ได้บารากันมา 2 ตัวครับ แล้วก็ ไอเซนโยริจิครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ 1,000 เพชรของผมนี้มันจะได้สักกี่ตัวนะครับสำหรับ 5 ดาว เดี๋ยวเรามาชมกันเลยดีกว่าครับ
わしはウェコムンドの王、わしは神、永久に死なん。
魔法とアートはに。
もう一つの名まで捨てた覚えはないぞ。
痛くて痛くて。
私はついに死神もホロウも超越した存在となったのだ。
ในที่สุดก็มาแล้วนะครับ ตัวที่ผมต้องการ ไอเซนนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ถือว่าไม่เจ๊งนะครับ